สวัสดีครับ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการก่อนเดี๋ยวบางท่านบอกว่าเอ๊ะนี่รายการอะไรเปลี่ยนช่องไปไม่ใช่นะครับต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูของดีของเด็ดของดังของทั้งกรุงเทพมหานครกับรายการของดีเมืองหลวงครับกับผมพีพฤทธิ์แก้วพิบูลนะครับเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ3ทุ่มถึง4ทุ่มแบบนี้ทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครนะครับและเมื่อกี้เนี่ยที่ผมร้องเพลงอย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่เดือนพฤษภาคมซึ่งก็ใกล้มิถุนายนซึ่งก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วใช่ไหมล่ะครับฝนที่ตกลงมาโปรยปรายยังนึกถึงทีไรก็ยังชุ่มฉ่ำไม่เกี่ยวกับเพลงครับฝนที่เริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยทำให้บางท่านไม่อยากจะไปไหนไกลๆนะครับวันนี้เราก็เลยจะมา recommend แนะนำสถานที่น่าสนใจของกรุงเทพมหานครที่เราสามารถจะไปเดินกันแบบชิลๆกันได้นะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องออมแอมจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินกันที่ เขตปทุมวันครับ
เช็คอิน
บูชาท้าวมหาพรหมชื่นชมวังสมเด็จย่าศูนย์การค้ามากมีลุมพินีสวนสาธารณะศิลปะมวยไทยสถานีรถไฟหัวลำโพงเชื่อมโยงรถไฟฟ้าสถานศึกษาเลื่องชื่อนามระบือจุฬาลงกรณ์ ซึ่งคุณผู้ชมครับเขตปทุมวันนั้นถือว่าเป็นเขตที่อยู่ใจกลางความรู้สึกดีๆครับไม่ใช่อยู่ใจกลางเมืองนะครับแล้วก็มีสิ่งน่าสนใจมากมายว่าจะเป็นนะครับห้างสรรพสินค้าที่ก็โอ้โหมีการให้เลือกเดินตามอัธยาศัยกันมากมายเลยนะครับหรือจะเลือกพาใครไปเดินด้วยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับรวมถึงสถานที่น่าสนใจอีกมากมายเพียงแค่พูดชื่อปั๊บก็ต้องร้องอะไรวะไม่ใช่ครับร้องอ๋อกันเลยว่าอ๋อสถานที่แห่งนี้นี่เองนะครับแต่ก่อนที่ผมนั้นจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นชิลๆกันนะครับวันนี้ก็ต้องไปพูดคุยกับพ่อบ้านก่อนนะครับไปพูดคุยกับท่านผอ.เขตปทุมวันกันก่อนจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันที่ช่วงสวัสดีพ่อบ้านกันได้เลยครับสวัสดีครับพ่อบ้าน
ช่วง สวัสดีพ่อบ้าน
ครับในเรื่องของการดูแลประชากรในสำนักงานในพื้นที่ของเขตปทุมวันนะครับเราก็มองถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากร ในทุกภาคส่วนนะครับในทุกคนทุกชุมชนนะครับตามนโยบายแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร 20 ปีของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ตามแผนของนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยและชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับรวมถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆครับ พื้นที่ของเขตปทุมวันนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ 8.369 ตารางกิโลเมตรนะครับพื้นที่ของแขวงมี 4 แขวงด้วยกันนะครับก็คือแขวงรองเมืองแขวงบางใหม่แขวงปทุมวันและก็แขวงลุมพินีครับ จำนวนประชากรนะครับตามหลักฐานทะเบียนราษฎร์ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 58 นะครับมีประชากรตามทะเบียนราษฎร์เนี่ยประมาณ 51,131 คนนะครับแบ่งเป็นชาย 23,544 คนและหญิง 27,593 คนนะครับนี่เป็นหลักฐานตามทะเบียนราษฎร์ที่มีอยู่นะครับแต่ประชากรแฝงที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของสำนักงานเขตปทุมวันมีมากกว่านี้ครับผม ตั้งอยู่กลางใจเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับมีพื้นที่ติดต่อดังนี้นะครับทิศเหนือจะติดกับเขตราชเทวีนะครับทิศใต้ติดกับเขตบางรักและเขตสาทรครับส่วนทิศตะวันออกติดกับเขตคลองเตยและเขตวัฒนานะครับทิศตะวันตกติดกับเขตป้อมปราบครับผม ในเรื่องของสิ่งสถานที่อำนวยความสะดวกของในพื้นที่สำนักงานเขตปทุมวันนะครับเขตปทุมวันเนี่ยเป็นกลางใจเมืองเศรษฐกิจนะครับดังนั้นในเรื่องของรถไฟฟ้า BTS รถ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับส่วนในเรื่องของสถานที่อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะครับเราก็จะมีสถานีตำรวจนครบาลอยู่2แห่งด้วยกันนะครับก็คือสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันกับสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะครับมีโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ3แห่งด้วยกันนะครับก็คือโรงพยาบาล2แห่งนะครับขอโทษทีนะครับโรงพยาบาลจุฬาและก็โรงพยาบาลตำรวจนะครับศูนย์บริการสาธารณสุขก็เช่นเดียวกันครับเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขอยู่2ศูนย์ด้วยกันนะครับคือศูนย์บริการสาธารณสุข5จุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข16สวนลุมพินีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราจะมีจุด ทางด่วนให้บริการด่วนบริการนะครับก็คือหมายถึงว่าการจัดสถานที่ที่จะไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการให้บริการในนอกสถานที่นะครับมี4แห่งด้วยกันนะครับก็คือที่โรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็บริเวณ สถานีรถไฟฟ้า BTS สยามนะครับและแห่งสุดท้ายที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือที่บริเวณชั้น 7 ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับนอกจากนั้นเราก็มีสวนสาธารณะที่จะให้ประชาชนไปออกกำลังกายได้คือที่บริเวณสวนลุมพินีครับ ครับ ในตอนนี้นะครับในตอนนี้ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับเนื่องจากว่า ในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางพื้นที่ของเขตปทุมวันเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ มีการชุมนุมทางการเมืองนะครับทำให้บริเวณเกาะกลางถนนเนี่ยนะครับเรื่องของต้นไม้เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ได้รับความเสียหายไปเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับการปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่เขตเนี่ยนะครับเราจะดำเนินการในเรื่องของการปลูกต้นหญ้าต้นไม้หรือต่างๆบริเวณเกาะกลางถนนเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะชดเชยในสิ่งที่ได้เสียหายไป ในส่วนนั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับเพื่อเป็นการรองรับนะครับเพื่อเป็นการรองรับ AEC ที่จะเข้ามานะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับเรากำลังจะพูดคุยกับทางหน่วยงานสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะไฟฟ้าหรือสายสื่อสารต่างๆนะครับในการที่จะจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆหรือว่าถ้าสามารถที่จะนำลงดินได้นะครับก็จะสามารถที่จะนำลงไปสู่พื้นดินนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยต่อไปนะครับนอกจากนั้นนโยบายของกรุงเทพมหานครในขณะนี้ก็คือในเรื่องของการคืนทางเท้าให้กับประชาชนนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการในพื้นที่ของเขตปทุมวันเนี่ยมีผู้ค้าหาบเร่แผงลอยเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นในเรื่องของการคืนทางเท้าให้กับประชาชนเนี่ยทางสำนักงานเขตปทุมวันก็ได้รับนโยบายจากทางกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้เราดำเนินการอยู่ใน 4 จุดด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของการจัดเวลาของการค้าขายของผู้ค้าบริเวณสยามสแควร์ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็หน้าห้างบิ๊กซีราชประสงค์นะครับแล้วก็คือทั้ง3แห่งเนี่ยเรามีการจัดระเบียบใหม่นะครับให้ไม่ให้มีการตั้งวางค้าขายตลอดเวลานะครับเราก็มีการจัดระเบียบทางเท้านะครับคือเป็นการคืนทางเท้าให้ประชาชนได้ใช้ให้สะดวกขึ้นนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเพิ่งจะดำเนินการไปเมื่อเร็วๆนี้ก็คือบริเวณหน้าตึกฉุกเฉินของโรงพยาบาลจุฬานะครับตรงนี้จุดนี้เคยได้รับการร้องเรียนบ่อยๆนะครับเราก็เลย ยกเลิกการทำการค้าขายนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงนะครับไปปรับปรุงพื้นที่นะครับปรับปรุงพื้นที่ด้วยการมีกระถางต้นไม้ไปตั้งแล้วก็ปรับปรุงทางเดินเท้านะครับให้สามารถที่จะดำเนินการให้ได้สะดวกครับในตอนนี้ก็คือในสิ่งที่เราได้เริ่มดำเนินการไปครับผม ครับในเป้าหมายหลักนะครับก็คือต้องการที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ของสำนักงานเขตปทุมวันนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีการอยู่ดีมีสุขนะครับแล้วก็มีตามที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับได้บอกไว้นะครับก็คือมหานครแห่งความปลอดภัยมหานครแห่งความสุขนะครับ ครับในเรื่องของกล้อง CCTV นะครับ เราได้รับการประสานคือในการดำเนินการในเรื่องของกล้อง CCTV เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักการจราจรและขนส่งนะครับแต่ว่าในการประสานงานกันระหว่างสำนักงานการจราจรและขนส่งกับสำนักงานเขตนี้ก็คือจุดใดที่มันเป็นจุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงเนี่ยครับเราก็จะประสานเขาก็จะให้เราสำรวจนะครับแล้วก็ประสานในการที่จะขอการติดตั้งนะครับในบริเวณที่มันเป็นจุดเสี่ยงต่างๆนะครับแล้วก็เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปยัง ชุมชนต่างๆถ้าตรงไหนที่เขาต้องการที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้แจ้งความจำนงมาที่เราแล้วเราก็จะประสานเพื่อให้สำนักงานจราจรและขนส่งมาติดตั้งให้ครับณปัจจุบันนี้ในส่วนของ CCTV ที่มีอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 1,000 กว่าตัวนะครับนอกจากนั้นก็คือตัวของ ประชาชนนะครับอาจจะมาขอดูนะครับขอดูค้นหาในเรื่องของอะไรต่างๆที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับเราก็มีให้บริการนะครับที่ฝ่ายเทศกิจของเราครับผมใช่ครับแล้วก็ถ้ายังไงแล้วนะครับถ้าในตัวที่ยังไม่ออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะแนะนำให้เข้าไปติดต่อที่กรุงเทพมหานครเพื่อกับทางสำนักการจราจรต่อไปครับ ในส่วนของวัดปทุมวนารามนะครับ เป็นวัดนะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณถนนพระรามหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวัดหลวงซึ่งสร้างมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า วัดนี้นะครับตั้งอยู่ในระหว่างกลางของห้างสองห้างดังด้วยกันนะครับคือห้างสยามพารากอนกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันทำให้เหมือนกับว่าตัวของวัดเองเนี่ยนะครับจะอยู่ท่ามกลางเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ ท่ามกลางป่าคอนกรีตนะครับท่ามกลางป่าคอนกรีตนะครับ ดังนั้นในส่วนที่ ประชาชนนะครับที่เข้าไปยังห้างต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะจอแจหรือว่า มีการที่พลุกพล่านอะไรต่างๆนะครับแต่เมื่อเข้าไปในวัดแล้วนะครับวัดนี้จะให้ความร่มรื่นนะครับให้ความร่มรื่นให้ความสงบร่มเย็นนะครับแล้วก็มีสถานที่ที่จะ ดำเนินการนะครับเช่นศาลาเขาเรียกว่าอะไรศาลาพระราชศรัทธานะครับในการที่จะ นำให้ประชาชนในการที่จะ ทำการ วิปัสสนาหรืออะไรต่างๆนะครับเขาสอนในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับผม คือในนอกจากนี้นะครับในความร่มรื่นของวัดนี่นะครับมีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมากมีนะครับมีต้นไม้ให้ความร่มรื่นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งในส่วนนี้เองนะครับ ในเรื่องของมหานครสีเขียวเนี่ยนะครับข้างๆของวัดปทุมวนารามเนี่ยนะครับกำลังจะทำเป็นสวนป่าอยู่นะครับในการที่จะดำเนินการนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานเขตปทุมวันนะครับก็ได้มีการจัดการในการที่จะส่งเสริมไม่ใช่คือส่งเสริมในการที่จะช่วยกันพัฒนาวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรักษาความสะอาดไปพัฒนาทำความสะอาดนะครับตามรอบเดือนของเขาที่จะดำเนินการนะครับแล้วก็ในเรื่องของต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ที่รกครึ้มหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็จะให้ความร่วมมือในการที่จะตัดแต่งตกแต่งกิ่งให้อยู่ในสภาพที่ร่มรื่นและสวยงามนะครับนี่ก็เป็นตามในแนวทางของที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้มาครับ ครับนอกจากความสงบทางด้านจิตใจนะครับนอกจากความสงบทางด้านจิตใจแล้วนะครับภายในวัดเนี่ยนะครับก็ยังมี เขาเรียกอะไรครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับในการที่จะให้ตัวของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะครับทุกเพศทุกวัยในการที่จะเข้าไปสดับตับฟังพระธรรมนะครับหรือว่าในการที่จะเข้าไป ฝึกในการที่จะเดินจงกรมในการที่จะวิปัสสนาหรือไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับซึ่งนอกจากในเทศกาลแล้วนะครับในเทศกาลต่างๆที่สำคัญต่างๆแล้วนะครับในทุกวันนะครับทางวัดก็จะเปิดให้เข้าไปในการที่จะให้เข้าไปนมัสการนะครับพระสุขพระใสนะครับที่เป็นพระที่ขึ้นชื่อของทางวัดก็ด้วยครับ ครับในส่วนของการเดินทางเพื่อที่จะมาในวัดปทุมวนารามนะครับสามารถที่จะเดินทางได้ในหลายเส้นทางนะครับเพราะว่าวัดปทุมวนารามอย่างที่ได้นำเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าอยู่กลางใจเมืองเลยนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างห้างดังทั้งสองห้างไม่ว่าจะเป็นสยามพารากอนก็ดีหรือแม้กระทั่งทางห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีนะครับดังนั้นการเดินทางสามารถที่จะเดินทางได้หลายๆทางนะครับมีรถเมล์หลายสายนะครับที่ผ่านทางด้านของสยามสแควร์หรืออะไรต่างๆนี่นะครับก็สามารถที่จะใช้ทางรถเมล์ประจำทางได้นะครับเราจะมีรถไฟฟ้า BTS นะครับในการที่จะใช้ในการที่จะมาก็จะสะดวกนะครับหรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็มีนะครับหรือไม่งั้นก็คือหมายถึงว่ามานั่งเรือแล้วมาต่อรถก็ยังสามารถที่จะดำเนินการได้ครับนะครับมีช่องทางหลายช่องทางในการที่จะไปยังที่นี่ครับผมครับผม ก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่า เป็นในวัดปทุมวนารามเนี่ยนะครับเมื่อตั้งอยู่ในแง่ของกลางใจเมืองนะครับ แต่ว่าความสงบที่ร่มเย็นภายใต้ป่าคอนกรีตนะครับภายใต้ป่าคอนกรีตเราอยากจะพูดว่าอย่างนั้นนะครับภายในวัดปทุมวนาราม มีสิ่งละอันพละน้อยในการที่จะสามารถที่จะทำให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับเข้าไปแล้วร่มเย็นสงบสุขนะครับในนั้นมี การดำเนินการนะครับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมพระเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นถ้าประชาชนในทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะวัยรุ่นที่มาเที่ยวที่บริเวณห้างทั้งสองห้างนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปในการที่จะไปสงบนะครับเข้าไปหาความร่มรื่นทางพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ครับผม